สวัสดีครับวันนี้ครับ เน่เยผมวันนี้ครับเราจะพลาดไม่ได้เด็ดขาดเลยครับเพราะอะไรเพราะอะไรวันนี้ครับสองตำนานนะครับมารวมตัวกันแล้วครับผมนั่นก็คือพี่ไซแล้วก็พี่ซูก้าของ BTS นะครับผมบอกเลยว่าเพลงนี้คือที่สุดของที่สุดเรียกว่าตำนานมารวมกันอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ผมจะพลาดไม่ได้เลยนะครับเนื่องจากว่านี่คือช่อง React ที่ยิ่งใหญ่และอลังการที่สุดในโลก <laughs> เหรอวะ <laughs> ผมไม่อยากรอแล้วเนื่องจากว่าช่วงนี้ผมงานเยอะมากเมื่อวานออกมาผมก็แบบว่าไม่มีโอกาสที่จะได้ทำนะครับวันนี้ก็เลยต้องรีบทำนะครับผมโอเคครับหล่อละมาไม่เกี่ยวเลยเลยความหล่อไม่เกี่ยวนะฮะความบ้าขนาดที่ของโลกครับผมใส่ครับผมเพลง That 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 เราไปเริ่มกันเลยนะป๊ออ้าวมามา เปิดมาพี่ไซเปิดมาหน้าอุ้ม <laughs> หน้าน่ารักมากเลยอะป่าไซคือแบบเป็น แบบเป็นหน้าที่น่ารักมากๆอะแล้วแบบผมชอบทุกเพลงของพี่แกจริงๆนะแบบแต่เพลงคือแบบ
Twenty,
twenty
twenty-two,
twenty two
Psy coming back.
Psy coming back ว่ะ
Long time no see, huh?
แล้วประเด็นคือพี่แกเป็นคนที่แบบว่า
오래간 만이지, huh? 우리 다시 웃 고 울 고 지지고 볶고 Let's get loco.
คิดท่าแบบว่า คิดท่า <laughs> คิด ท่าแบบน่ารักอะ Pandemic is over
Pandemic's over. 그래 기분이 오죠. uh.
feeling is amazing
다시 그 분이 오 죠.
มัน over แล้วเหรอคือประเทศอื่นอยากจะ over ประเทศกูยังไม่ over
지근해
<laughs> โทษทีครับ
껄쩍 지근해
<laughs> คือประเด็นคือป๋าไซเป็นคนที่คิดท่าแบบ
거리 네. 너무 좋아
ไม่ยากแต่ท่าแกแม่งมีอะไรตลอดอะแล้วแม่งแบบผมบอกเลยเพลงนี้แบบใน TikTok คือมาแน่นอน
싹 다 모여둬요. Hands in the air.
โอ้ย
Can you feel it?
เออ
Can you feel it?
เข้าใจไหมเข้าใจท่าพี่แกไหม
Oh yeah.
เนี่ยเนี่ยเป็นท่าที่แบบคาดเดาไม่ได้อะไรจะเกิดขึ้นก็ไม่รู้อะ
Can you feel it? Oh yeah. 준비하시고
เอ้ยอะไรวะเนี่ย
쏘세요. That that I like that. 기분 좋아 baby.
เออได้ ได้จะกระจกได้จะกระจกเข้ามาถ้าเป็นกระจกพี่จินเลย
To the
จะจะ เออนี่คือรถอะไรรถจากทรอนเหรอหรืออะไร ไอ้เห็นไหมคือท่าพี่แกไม่ยากเว้ยผมบอกเลยเพลงนี้ TikTok มาแน่นอน จุดโอ้ แค่ ปากพร้อมเสียงเกี่ยว ผมรู้สึกว่ามันต้องปั่นไหม มันต้องปั่นแบบปั่นแบบเดาไม่ได้อะโอ้ โห ผมโอ้ผมผมขอใช้ผมขออุ้ยพูดอะไรวะเนี่ยผมขออนุญาตใช้คำว่าทุกคนครับเตรียมตัวครับหล่อสัตว์ โอ้ใจเต้นเลยใจเต้นแรงมากไปต่อนะทุกคน
내 가 뭐 하는 사 람인지 까먹었지?
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เออ แต่แต่แต่อะไร
시간이 지나도 변함 없이
เออแต่แต่อะไรแต่
Like that. I don't care, I don't care that I like that.
แต่แต่อะไรแต่
Like that. 내가 바라보고 바래왔 던 사람들아 모두 다 ready set go.
เออ
때려는 하 나 매치 때리던 문에 보 자라겠지.
โอ้ โอ้ โอ้
어느 바 람보다 멀리 도 사지는 사람들을 모아다가 가볍게 됐지.
โอ้ย feel เขาดีไวพอดี
적당히 하라고.
อืมเอ้ยเฮ้ยต่อยชู กล้าไหมอะ
다 같이 놀아보자고
อ๋ออ๋อโอเคเอาคืนไม่ไม่เป็นไรให้อภัยกัน อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย เอากินแล้วเนี่ย กินแล้ว อะไรวะเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกับ เอ็ม วี นี้วะเนี่ย มันคือความลงตัวที่งง เชื่อไหมหน้าตาชูก้าคือแบบงง อ๋อ เออเพลงนี้ TikTok มาชัวร์ถ้าจะกระจกอะมาชัวร์ ชูก้าเต้นน่ารักมากเลยแบบ เออ เออเออท่าที่ชูก้าเท่มาก That that อะไรได้โอ้โหเขาลงตัวมากเลยสองคนเนี้ย เออ หลุบโอ้ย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 อะไรเนี่ย มันเป็นอะไรที่ผมบอกแล้วมันเป็นอะไรที่คาดเดาไม่ได้เพลงของไซอะอะไรที่เกิดกับไม่เกิด เอาโอ้ยยังไม่ เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย เอา เจ็ด ดูนะสุกะ อันนี้ เอ็ม วี หรือหรืออะไรตลกวะเนี่ยดูนะสุกะแบบ คนหนึ่งก็นิ่งใจคนหนึ่งก็ปั่นใจ ผมอยากให้ดูหน้าซูก้าตอนตอนนี้ หน้าสะบัดแล้วเหนื่อยจนหน้าสั่นแล้วดูดิ อันนี้คือคำสโลว์ให้แล้วนะ เกิดอะไรขึ้นวะเกิดอะไรขึ้นวะ เหนื่อยชิบหาย ในคำนี้นะคะเขาว่าเหนื่อยมากผมบอกเลยเพลงนี้คือไม่ดู เอ็ม วี ไม่ได้อะแม่งโคตรปั่นอะแบบ ผมบอกเลยว่าเป็นการรวมกันของสองคนที่ดีงามมากๆมันลงตัวมากๆแบบความปั่นของพี่ไซและความปั่นของซูก้าที่มารวมกันอะมันแบบ มัน swag swag แบบปั่นๆเข้าใจฮะผมชอบท่อนนี้มาก พี่ไซพูดแบบแล้วดูนะกินอะไรวะเนี่ย Can you feel it? Can you feel it? แล้วผมบอกเลยว่าตอนหลังจากพี่ซูก้าเข้ามาเนี่ย ได้ไหมแล้วพอเป็นฉากเนี้ย พอโอ้โคตรหล่อ หลังจากนั้น mood ทั้งเพลงมันกลายเป็นว่าแบบเปลี่ยนไปแล้วมันดีแล้วแบบมันลงตัวแล้วแบบทุกอย่างมันดีมากๆเพอๆข้างหลังเนี้ยอาจจะต้องมีบังทันอีกสักคนก็ได้ผมก็ไม่รู้นะเนี่ยเนี่ยข้างหลังตรงเนี้ยนี่หรือเปล่าหมอนเหน่งไปทำตรงนั้นนะ <laughs> โทษโทษโทษโอเคครับผมก็จบกันไปกับเพลง That That ของไซนะครับผมบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนอยากดู เอ็ม วี จริงๆมันมันไม่ผิดหวังแน่นอนมันแบบปั่นอะไรก็ไม่รู้แต่มันมันดีมากๆมันแบบ เพลงดีฟังง่ายเต้นเต้นไม่ยากท่าคือท่าพี่แกจะไม่ยากอยู่แล้วแต่ว่าท่าพี่แกจะแบบเป็นมินิมอลอะเรียบแต่ง่ายโก้แต่เก้อะเอองงปะ งงเหมือนกันนี่แหละพี่ไซถูกต้องเลยที่สุดใน TikTok อะที่สุดผมเชื่อเลยครับผม TikTok Maxky underscore rp ครับผม <laughs> ฝากกดติดตามช่องนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็เจอกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้ ขออนุญาตไปเต้นก่อนครับผม <laughs> สวัสดีครับ แดดแดด โอ้ยโอ้โคตรมาเลยว่ะโคตรเท่เลยว่ะใครจะเท่ว่ะ โอ้ยโคตรเท่าคันนี้เลย โอ้ย จบเถอะกูแก่ก็จะทำอะไรอย่างนี้แหละ ปวดเข่าใช่ไหม